สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ชาวราศีธนูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่า ทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนะคะ เป็นคอนเทนต์พิเศษในเรื่องของพรที่คุณขอเอาไว้นะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ จะสมหวังกันหรือเปล่านะคะ จะได้ตามที่คาดหวังไหมนะคะ ใครที่ขอพรอะไรอยู่ อย่างเช่นอาจจะขอเรื่องเงินเรื่องงานสุขภาพ หรืออาจจะเป็นเรื่องของความรักคนในครอบครัวก็ได้ ก็ โดยส่วนใหญ่แล้วจะน่าจะขอประมาณนี้กันนะคะ แต่ว่าน่าจะพยายามแกะรายละเอียดให้ชัดเจนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แล้วก็ ต้องบอกกันว่าทำนายแบบภาพโดยรวมนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครแบบเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นก็ฟังแบบมีสติกันด้วยนะคะ ผู้ที่เกิดแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมนะคะ สามารถที่จะเข้ามารับฟังคอนเทนต์นี้ได้นะคะ อ่ะโอเค เรามาดูกันเลยนะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ ว่าใครขอพรเรื่องอะไรบ้าง แต่มีข่าวดีสำหรับธนูนะ เดือนธันวาคมนะคะ ใครที่ขอพรในเรื่องของโชคลาภเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโต เร็วๆนี้คุณจะได้โชคลาภเงินจำนวนแบบ ไม่รู้อะรู้สึกว่าเป็นรางวัลใหญ่นะ รางวัลใหญ่มากๆ คืออาจจะแบบหลักแสนหลักล้านเลยก็ได้ คือน่าเห็นเป็นตัวเลขที่ ที่ค่อนข้างเยอะอะเลขแบบ หกเจ็ด หลักเลยอะนะคะ ก็ รับไปแล้วกันนะคะ โชคก้อนใหญ่นี้นะ เสียดายไม่ได้เกิดราศีธนู <laughs> อ่ะโอเค หรือว่าใครที่กำลังวางแผนเอาไว้ว่าอยากจะออกรถป้ายแดง ออกรถสักคันหนึ่งมาในช่วงประมาณปีใหม่เนี้ยนะคะ พรที่คุณขอเอาไว้สมหวังไหม สมหวังคุณจะได้รถคันนั้นออกมานะคะ อืม แล้วก็ขอดูอีกซิ ขอพรในเรื่องอะไร ใครที่ขอพรในเรื่องของความรัก เป็นในเรื่องของมือที่สาม ก็คืออย่างเช่น คุณมีเพื่อนสนิท เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เพื่อนสนิทนะ แต่ว่าแฟนเราดันไปเป็นกิ๊กกับเพื่อนเราอะซะอย่างนั้น เนี่ย ใครที่กำลังเจอเรื่องแบบนี้อยู่ แล้วก็อาจจะขอพรว่า ขอให้เรื่องทุกอย่างมันคลี่คลายไปได้ด้วยดี หรืออาจจะหมายความว่า อยากเอาตัวเองออกมาจากเรื่องราวพวกนั้น ไม่ต้องไปเจอ เขาเรียกว่านะ ไม่ต้องไปเจอเรื่องราวพวกนี้อีกแล้วอะไรประมาณนี้ สิ่งที่คุณขอไว้ เร็วๆนี้จะคลี่คลายนะคะ จะคลี่คลายปมนี้ออกไปนะคะ แล้วก็ อืม ใครที่ขอเกี่ยวเรื่องของ ผลผลิตอะไรบางอย่าง เช่น บางคนจะแบบทำ เอ่อ ธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจอะไรก็ตามนะ หรือว่าเป็น พนักงานข้าราชการหรืออะไรก็ตามนะ หรืออาจจะเป็นธุรกิจที่แบบเกี่ยวกับทางการเกษตร หรือไม่ใช่การเกษตรก็ได้ คือถ้าคุณหวังในเรื่องของผลผลิตในเร็วๆเนี้ยคุณจะได้ตามที่คุณขอ มันจะพลีดอกออกผลให้คุณเยอะมากประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ รายได้ของคุณนะคะกำไรอะไรประมาณนี้นะคะ อืมแล้วมีใครขอเรื่องอะไรอีกเดี๋ยวนะ อ่า ถ้าใครขอในเรื่องของความรัก เช่น คุยกับแฟนเอาไว้ว่าเร็วๆเนี่ยจะพาแฟนหรือคนที่เรารักไปหาญาติผู้ใหญ่ นะคะ ไปเยี่ยมบ้านผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้นะคะ ไปหาพ่อหรือแม่ ให้แบบพ่อแม่ไปดูตัวให้อะไรประมาณนี้นะ ใครที่กำลังมีแฟนแล้วคุยกันประมาณนี้นะคะ พอที่คุณขอไว้คุณจะสมหวังนะคะ จะสมหวังในเรื่องของความรักก็คืออาจจะแบบได้เปิดตัว เปิดแฟนอะไรประมาณนี้นะคะ เปิดตัวกับแฟนอะไรประมาณนี้ให้ญาติผู้ใหญ่ได้รู้จักนะคะ แล้วก็มีใครขอเรื่องอะไรอีกเดี๋ยวนะ ขอในเรื่องของเอ่อผลงานความเชี่ยวระดับเชี่ยวชาญเป็นต้นไปอะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งที่คุณขอในตอนนี้เป็นไปได้ว่าอาจจะยังไม่ได้ แต่ว่ารอหน่อยนิดนึงนะ มันคือบางทีอาจจะไม่ใช่จังหวะของคุณในตอนนี้เท่านั้นเองนะคะ ใครที่ขอเรื่องเงินก้อนใหญ่จากผู้ชายคนหนึ่ง เช่นอาจจะแบบ เอ่อผู้ชายคนนี้อาจจะอายุประมาณแบบสักห้าสิบ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีขึ้นไปเป็นต้นไป แล้วคุณอาจจะแบบคาดหวังเงินก้อนนี้จากเขาอยู่ พรที่คุณขอเอาไว้นะคะ จะสมหวังนะคะ อ่ะ หรือใครที่กำลัง ขอพรในเรื่องของการ เริ่มงานใหม่ เช่นอาจจะแบบไปทำงานที่ใหม่ๆนะคะ ลาออกจากที่เดิมแล้วไปหางานใหม่ มีโอกาสจะได้ไหมตามที่ขอเอาไว้นะคะ ตอนนี้นะอาจจะมีคนโทรศัพท์ โทรมาเรียกตัวคุณแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เข้าไปทำงานนะ แต่ว่ามีคนเรียกตัวแล้วแหละนะ ก็รอหน่อยนะ จังหวะรอนิดนึงนะคะ ก็เร็วๆนี้น่าจะได้นะคะ หรือใครที่ เอ่อขอพรในเรื่องของความมั่นคงนะคะ เช่นความมั่นคงเรื่องของครอบครัว ความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะอ่ะอาจจะขอประมาณนี้ หรือขอให้งานประสบความสำเร็จออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจนะคะ อืม พอที่คุณขอไว้จะสมหวังดังใจ ถ้าคุณขอในเรื่องของงานที่มั่นคง คุณจะได้บริวารที่ดี แล้วก็งานที่มั่นคง มีเจ้านายดี มีบริวารที่ดีนะคะ คอยช่วยเหลือ support หรือคนที่ขอให้ความรักนะคะ เป็นครอบครัวที่มีความมั่นคง คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คุณก็จะได้ตามนั้นเช่นกันนะคะ หรือใครที่ขอในเรื่องของ เอ่อ ขอให้คนเก่าๆในชีวิตวนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เช่นอาจจะหมายถึงความรักแบบ return หรือว่าอาจจะหมายถึงขอให้เพื่อนที่จากกันไปนานแสนนานนะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง โอกาสที่จะสมหวังอ่ะนี่คือน่ามองว่า มีน้อยมาก อาจจะยังไม่ค่อยสมหวัง ใครที่อยากจะให้แบบคนเก่าๆกลับมา return นะ เออ หรือว่าเป็นเพื่อนเก่ากลับมาอะไรเงี้ยยังนะคะ หรือใครที่ขอในเรื่องของความรักเช่นกันส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องของความรัก นะคะ ความรักเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้หมายถึงคำว่าแฟนก็ได้ ไม่ใช่สามีหรือภรรยาก็ได้ แต่อาจจะเป็นความรักแบบเช่นเพื่อนหรือครอบครัวก็ได้ ใครที่กำลังมีปัญหาหรือทะเลาะกันกับ คนในบ้านหรือคนในครอบครัวหรือกับเพื่อนอะไรประมาณนี้ที่ทะเลาะกันอยู่นะ แล้วก็ตอนนี้คือต่างคนต่างแยกย้าย หรืออาจจะบล็อกกันไปแล้วก็ตามนะคะ พอที่คุณขอเนี่ยคุณอาจจะแบบขอให้แบบ ให้เขากลับมาเป็นเพื่อนเราอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งนี่น่ามองว่าพรในข้อนี้อาจจะยังไม่ได้ อาจจะยังไม่ได้ยังไม่สมหวังนะคะ อาจจะยังไม่เป็นไปตามที่เราขอนั่นเองนะคะ หรือมีใครขอในเรื่องอะไรอีกอ่ะ อืม เรื่องของสุขภาพ บางท่านอ่ะเจ็บ เจ็บไข้ไม่สบายป่วย เช่นอาจจะแบบมีในเรื่องของการนอนป่วยนอนโซมมาหลายวันแล้ว สามสี่ วันละนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการเจ็บกระเพาะลำไส้อะไรประมาณนี้ค่ะ เจ็บตรงบริเวณกระเพาะอาหารอะไรประมาณนี้นะคะ อ่า ก็ เอ่อ ช่วงนี้อาจจะขอพรให้แบบตัวเองรีบหายแล้วก็ฟื้นขึ้นมานะคะ กลับมาเป็นปกติทำงานได้เหมือนเดิมหาเงินได้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง พรที่คุณขอไว้ก็จะสมหวังนะคะ อ่า แล้วขออะไรอีก ขอในเรื่องของ คนในครอบครัว อืม คนในครอบครัวในที่นี้นะ คือน่ามองว่า อ่า เป็นครอบครัวใหญ่ เหมือนแบบลักษณะเหมือนเป็นครอบครัวใหญ่ๆอ่ะ มีกันหลายคน เป็นพ่อแม่ลูกหลาน มีปู่ย่าหรืออาจจะมีตายายอยู่ในบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นครอบครัวใหญ่เนาะ ขอให้ครอบครัวอย่างเดียวคือขอให้มีความรัก แล้วก็ขอให้มีความสุขนะคะ ขอให้มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะ หรือขอให้ลูกหลานเราสุขภาพแข็งแรง ใครที่ขอประมาณนี้จะได้ตามนั้นนะคะ อืม มีใครขอในเรื่องอะไรอีก เงินลงทุน เหมือนเอาเงินลงทุนกับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นคนผิวลักษณะผิวสีดำแดง แล้วก็มีความกังวลว่า เอ๊ะ จะโดนหลอก โดนหลอกแบบเอาเงินไปทำอะไรหรือเปล่าวะ เพราะว่าลงทุนไปเยอะมากประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ กลัวว่าจะไม่ได้คืนอะไรประมาณนี้ ถ้าคุณกำลังคิดหรือกังวลอยู่ เพราะที่คุณขอยังไม่สมหวังนะ ยังไม่ได้เงินคืนนะ อืม นะคะ ขอเรื่องอะไรอีก อืม ใครที่กำลังขอในเรื่องของเอ่อวีซ่า ผ่านอะไรประมาณนี้จะเดินทางไปต่างประเทศเร็วๆนี้นะคะแล้วก็ทำวีซ่ามาหลายรอบแล้วนะคะแต่ว่าเอ๊ะทำไมยังไม่ได้สักทีผ่านไปแล้วก็ยังไม่ได้ผ่านไปหลายเดือนแล้วก็ยังไม่ได้นะคะผลสรุปก็คือก็ยังไม่ได้ยังไม่สมหวังนะก็รอไปก่อนนะแต่ว่าก็ไม่แน่ นะคะอาจจะแบบเดือนหรือสองเดือนข้างหน้าอาจจะแบบสมหวังก็ได้นะคะ อืม แล้วก็มีใครขอในเรื่องอะไรอีกนะคะเดี๋ยวนะ ขอในเรื่องเงิน สำคัญมากก็คือขอให้มีลูกค้าโทรเข้ามาติดต่อ ติดต่อกับเราพูดคุยหรือเจรจาต่อรองดีลในเรื่องของการเงินกับเราอ่าช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเหมือน ขาดผลประโยชน์หรือคุณอาจจะหมายถึงว่า เอ่อถูกเอาเปรียบหรืออาจจะหมายถึงว่า เอ่อ มีเงื่อนไขกับคุณเยอะคนพวกนี้มีเงื่อนไขกับคุณเยอะมากเรื่องของการเงิน คุณอาจจะขอให้แบบว่าไม่ต้องเสียเปรียบเยอะกว่านี้ได้ไหมได้คุณขอพรข้อนี้ได้นะคะคุณจะสมหวังนะคะ แล้วก็มีใครขอในเรื่องอะไรอีกอืม อ่า สิ่งแรกเลยที่เห็นนะคะก็คือ เดี๋ยวนะ คือมีบางท่านเนี่ย ขอพรในเรื่องของเงินกับงานนี่แหละ ก็คือว่า เป็นลักษณะเหมือนถูกโกงเรื่องเงินจำนวนที่เยอะมาก ถูกหลอกเรื่องเงินเยอะมาก ด้วยความที่คุณอาจจะเป็นคนเก่งคนหนึ่งทำงานดีมาก แต่เพื่อนร่วมงานของคุณอะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเอาแต่ปัญหามาให้ นะคะเอาแต่หน้า เอาหน้าอย่างเดียวพอได้ดีอะไรคือเอาหน้าอย่างเดียวแต่ว่าในเรื่องของงานเนี่ยก็คือแบบ ไม่ได้ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย มีแต่เราอะเป็นคนที่ลุยงานอยู่อย่างเดียวลุยงานอยู่คนเดียวแต่พอในเรื่องของของผลประโยชน์เนี่ยมีในเรื่องของผลประโยชน์มาทีไรก็คือโอ้โหแบบ เอาหน้าเอาหน้าแบบใหญ่เลยอะไรประมาณเนี้ยอืมนะคะเห็นแก่ตัวอะไรประมาณนี้เจอคนเห็นแก่ตัวอะไรประมาณนี้นะคะ คุณอาจจะขอพรขอให้ สักวันหนึ่ง นะคะคนเหล่านี้ที่เอาเปรียบคุณนะคะเขาจะได้รับผลอะไรบางอย่างหรือว่าอาจจะแบบขอให้มีใครสักคนหนึ่งเห็นความดีของคุณในวันข้างหน้าพรที่คุณขอไว้จะสมหวังนะคะ อืม แล้วก็มีในเรื่องของอะไรอีก เห็นนะ บางท่านน่ะ ตั้งใจจะขอพรในเรื่องของหน้าที่การงานการปรับเลื่อนขั้นหรือได้เลื่อนตำแหน่งนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้มีคนคอย support คุณเป็นเพศตรงข้ามคอยช่วยเหลือคุณผลักดันคุณให้คุณน่ะก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานหรือถ้าใครเร็วๆนี้นะ <laughs> ลักษณะเหมือนกับว่า ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ การเมืองหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับ หน่วยงานใหญ่ๆ นะคะไม่ว่าจะเป็น อัยการผู้พิพากษา หรือ ตำรวจทหารอะไรประมาณนี้ที่ทำงานในองค์กรประมาณนี้ค่ะอืมแล้วก็อยากได้ตำแหน่งหรืออยากจะเลื่อนขั้นหรือเลื่อนตำแหน่งนะคะ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เร็วๆนี้คุณจะได้ตามที่คุณขอนะคะโอเคมีเรื่องของอะไรอีกขออะไรอีกโอ้ขอเยอะมากนะแต่ละคน <laughs> เดี๋ยวนะ อืม อ่า บางท่าน บางท่านเนี่ยขอ ขอในเรื่องงานงานที่เป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ โลกออนไลน์ ขายของออนไลน์อะไรประมาณนี้ค่ะคือแบบมีมีจังหวะช่วงนึงทำไมแบบงานมันเงียบจังเลยไม่ค่อยมีลูกค้าเลยแต่ เอ่อเขาเรียกว่านะ เอ่อเขาเรียกว่าคู่แข่งน่ะฝั่งตรงข้ามเขาก็ขายเหมือนกันกับเรานี่แหละแต่ทำไมเขาขายดีจังเลยอะไรประมาณเนี้ยฉันอยากขายแบบนี้ได้บ้างจังเลยนะคะพอที่คุณขอนะคะในตอนนี้ยังไม่ได้นะคะอาจจะมีอะไรบางอย่างติดขัดอยู่เลยทำให้คุณได้แบบ เรียกว่านะยังไม่สมหวังนั่นเองเนาะโอเคก็เป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือการรักษาศีลห้าครบนะคะจะเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณได้นะคะแล้วก็ ขอเพียงแค่คุณมีความสุจริตในหน้าที่ของตัวเองนะคะทำให้คุณปลอดภัยแน่นอนนะคะ ก็ขอให้คุณ ยึดมั่นในความดีเอาไว้นะคะเจอกันใหม่นะคะใน อี พี หน้าขอทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ